อยากเติบโตในการทำงานไปอีกขั้น อยากได้งานนั้น งานที่ใช่งานในฝันสำหรับเรา อยาก present ตัวเองให้เก่งแบบโดดเด่น แตกต่าง น่าประทับใจ แต่ติดที่ภาษาอังกฤษเนี่ย Resume ก็ยังไม่ปังเท่าไหร่ ยิ่งต้องสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษอีก เราจะพลาดโอกาสสำคัญไป เพียงเพราะภาษาเราไม่พร้อมจริงๆหรอ Well, not anymore. We have got you covered. Introducing Mastering English for Job Interviews and Resume เตรียมตัวให้พร้อมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อพิชิตงานในฝัน ทุกขั้นตอนการเตรียมพร้อมข้อมูล ไปกันทีละสเต็ปตั้งแต่ job description ไปจนถึงการดึงประสบการณ์และความสามารถของเราออกมานำเสนอให้ match ตรงโดนใจผู้สัมภาษณ์ รวมคำถามสัมภาษณ์ที่มักเจอบ่อย และวิธีการตอบแบบเป็นตัวเราเนี่ยแหละ ในเวอร์ชันที่น่าประทับใจเป็นมืออาชีพ Make a great first impression เคล็ดลับในการสื่อสารให้โดดเด่นชนะขาดในการสัมภาษณ์งาน เทคนิคการเขียน Resume ให้ปังกับ The Resume Expert.
สวัสดีครับ พี่เมฆ Mission to Top You เดี๋ยวพี่เมฆจะพาทุกคนไปดูนะฮะวิธีการเขียน Resume ให้ปังให้ออกมาโดดเด่นให้บริษัทชั้นนำระดับโลก หรือมหาลัยระดับโลกเขารับเราเข้าไปทำงานนั่นเอง
แม่ แต่เราป๋าขนาดนี้ แถมให้อีก cheat sheet โพยรวมคำศัพท์ ประโยค ตัวอย่างคำตอบสัมภาษณ์อีกมากมาย copy ไปใช้ได้เลยค่ะ และ Interview Prep Template ตัวช่วยเตรียมคำตอบสัมภาษณ์ที่ทุกคนสามารถดาวน์โหลดเอาไปใช้ส่วนตัวได้เลย คอร์สนี้เป็นคอร์สในระดับ Intermediate Level เหมาะกับคนที่อาจจะพูดคุยทั่วไปได้แล้ว แต่ต้องการเตรียมพร้อมภาษาอังกฤษให้เป็นมืออาชีพ สร้างความประทับใจสำหรับการสัมภาษณ์งานค่ะ ถ้าไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ เราจะเหมาะกับคอร์สนี้ไหม ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาที ลองเช็คระดับภาษาได้ที่ Self Assessment Form ของฝรั่งอั่งม้อเลยนะคะ Confidence in every answer. Success in every interview. See you in the course. Bye.